Monster MQT52 หูฟังบลูทูธหลักร้อย
เป็นหูฟังบลูทูธไร้สายอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้เลยทีเดียวครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพามา unbox ในกล่องกันเลยว่ามันมีอะไรกันบ้าง เริ่มที่ตัวกล่องของเขานี่บอกได้เลยว่าหรูไม่ใช่น้อย packaging นี่ดูดีมาก ตัวเคสหูฟังนี่ได้รับการห่อหุ้มมาอย่างดี พอแกะออกมานี่ดูสวยใช้ได้เลยนะทุกคน พอเปิดออกมาเราก็จะเห็นหูฟังแบบ in-ear หนึ่งคู่ ดีไซน์นี่บอกได้เลยว่าล้ำสมัยแล้วก็ดูสวยหรูสไตล์มินิมอลนะ ขนาดไซส์เนี่ยไม่ใหญ่ไม่เล็กน้ำหนักเบา มาพร้อมจุกหูฟังขนาดมาตรฐาน ตัวเคสนี่สามารถเป็นตัวชาร์จไปได้ในตัว และในกล่องเขาก็ยังมีสายชาร์จมาให้หนึ่งเส้นแบบหัว Type C จุกหูฟังสำรองอีก 2 คู่ และคู่มือการใช้งาน
รองรับการดูหนังฟังเพลงหรือคุยโทรศัพท์นี่บอกได้เลยว่าพลังเสียงนี่โอ้โหเป๊ะเวอร์
ควบคุมการเพิ่มหรือลดเสียงได้ง่ายๆ แค่การแตะที่หูฟังได้เลย และยังเลือกโหมดเสียงได้อีกตั้ง 2 โหมด
เป็นหูฟังบลูทูธไร้สายตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยครับสำหรับตัว Monster MTQ 52
รูปลักษณ์สวยเสียงดีเบสแน่น ฟังก์ชันครบ ค่าตัวแค่หลักร้อยเองนะเนี่ย
อ๋อมี 3 สีให้เลือกเข้าไปกดเลือกที่ตะกร้าได้เลยนะครับ